สวัสดีค่ะพี่น้องคะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับคำเทศนาบนภูเขาวันนี้เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าต่อเนื่องนะคะยังคงอยู่ในตอนที่ว่าด้วยเรื่องของประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์พี่น้องคะวันนี้เราจะดูในพระธรรมแมทธิวบทที่5ข้อที่13ถึง16 4ข้อเท่านั้นเองนะคะ พระวจนะของพระเจ้านะคะบอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังวันไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ พี่น้องคะ ที่ผ่านมาเราเนี่ยได้เรียนรู้คุณลักษณะ8ประการของประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์หรือว่าคุณสมบัติของคนที่เป็นสาวกแท้นั่นเองพี่น้องคะมัทธิวบทที่5ข้อที่13ถึง16นะคะก็ยังคงพูดเรื่องคุณลักษณะประชากรของพระเจ้า พระเยซูนะคะทรงใช้สิ่งที่คนในเวลานั้นในยุคสมัยของพระองค์เนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างดีทรงนำมาใช้เปรียบเทียบในคำสอนของพระองค์พระองค์ยกตัวอย่างเกลือกับตะเกียงนั่นเองนะคะและพระองค์ตรัสว่าชีวิตของสาวกแท้นะคะต้องส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้เหมือนกับเกลือและเหมือนกับความสว่างของโลกนี้ พี่น้องคะคริสเตียนเนี่ยนะคะถูกกำหนดไว้แล้วว่าเราเนี่ยต้องแตกต่างจากโลก เกลือเนี่ยนะคะต่างจากอาหารรสจืดความสว่างก็ต่างจากความมืดดังนั้นไม่ว่าความสว่างส่องไปที่ใดนะคะความมืดจะถูกขับไล่ออกไป อาจารย์เปาโลนะคะครั้งหนึ่งเคยถามในพระธรรม2โครินธ์บทที่6ข้อที่14อาจารย์เปาโลบอกว่า ความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอธรรมและความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไรพี่น้องคะความสว่างกับความมืดมันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วและจริงที่ทั้งสองอย่างนี้นะคะมันก็ต่างกันแล้วก็ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง พระเยซูคริสต์บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกพี่น้องคะ พวกเราเนี่ยรู้จักคุณสมบัติของเกลือเป็นอย่างดี ในสมัยก่อนที่เราไม่มีตู้เย็นกันนะคะเราใช้เกลือเนี่ยในการถนอมอาหารเพื่อให้อาหารนั้นเนี่ยเก็บไว้ได้นานใช่ไหมคะ สาวกนะคะต้องมีเกลืออยู่ในตัวสาวกหมายความว่าอะไรหมายความว่าต้องมีคุณลักษณะชีวิตของสาวกแท้ พี่น้องคะในข้อความนี้นะคะความเป็นเกลือความเป็นสว่างของความสว่างของโลกนะคะมีหลายคนตีความหมายนะคะบอกว่าเกลือนี่นะคะ หรือความสว่างเนี่ยหมายถึงการที่เราเนี่ยทำดีด้วยความคำพูดหรือว่าด้วยการกระทำของเรา แต่ว่าเดนอยากให้เราพิจารณาจากบริบทนี้นะคะว่าทั้งสองอย่างนี้หมายถึงความดี จริงๆหรือเปล่า หมายความว่าความดีในทั่วๆไปที่เราเข้าใจกันเนี่ยจริงๆหรือเปล่า พี่น้องคะในพระธรรมลูกานะคะบทที่14ข้อ34ถึง35นะคะพูดไว้ว่า เกลือเป็นสิ่งดีแต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอย่างไรได้จะใช้ เป็นปุ๋ยใส่ดินก็ไม่ได้จะหมักไว้กับกองมูลสัตว์ทำปุ๋ยก็ไม่ได้แต่เขาก็ทิ้งเสียใครมีหูจงฟังเถิด อีกข้อหนึ่งนะคะในโคโลสีบทที่4ข้อที่6บอกว่า จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคน พี่น้องคะพระเยซูคริสต์สอนเราในตอนนี้นะคะบอกว่าคริสเตียนที่ดีหรือสาวกแท้ของพระองค์ต้องรักษาลักษณะชีวิตที่เหมือนพระเยซูไว้ให้มากที่สุดเหมือนเกลือที่ต้องรักษาความเค็ม คำถามคือนะคะ ทำไมเกลือมันถึงสูญเสียความเค็มได้ ความจริงนะคะพี่น้องเกลือเนี่ยโดยตัวมันเองนะคะ มันไม่เคยสูญเสียความเค็ม พอๆกับความสว่างนะคะพี่น้อง ความสว่างก็คือความสว่างมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะดังนั้นเองนะคะเกลือที่ไม่มีความเค็มหรือความสว่างที่ไม่มีแสงสว่างจึงเป็นภาพของผู้ที่ติดตามของพระเยซูคริสต์นะคะในความหมายที่ว่าคนที่มาเป็นคริสเตียนแท้แล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่อาจที่จะหยุดพูดหรือเป็นพยานถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์ได้เลยเหมือนเกลือเนี่ยที่มีความเค็มของมันตลอดเวลาเหมือนความสว่างที่มีแสงสว่างของมันตลอดเวลานั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือว่า พวกเราเนี่ยนะคะคริสเตียนแท้เนี่ยไม่เพียงแต่แตกต่างจากโลกนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยถูกกำหนดให้ดีกว่าเดิมด้วยพี่น้องคะเกลือต่างจากอาหารรสจืดเพราะว่ามันทำให้อาหารเนี่ยมันมีรสชาติน่ารับประทานมากขึ้น ความสว่างต่างจากความมืดเพราะว่ามันสามารถช่วยคนที่เดินหลงทางอยู่ในความมืดได้ และ เกลือเพียงนิดเดียวนะครับสามารถที่จะปรุงอาหารเนี่ยให้มีรสอร่อยขึ้นได้ เช่นเดียวกันความสว่างเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะเจาะฝ่าความมืดเข้าไปได้นะคะพี่น้อง ดังนั้นเองหมายความว่าแม้มีคริสเตียนนะคะเพียงไม่กี่คนในชุมชนแต่ว่าสามารถที่จะสร้างกำลังใจให้กับสังคมและขยายอาณาเขตแผ่นดินของพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องคะในอดีตนะคะประเทศไทยนะคะจากคริสเตียนมีเพียงไม่กี่คนปัจจุบันคริสเตียนมีหลายแสนคนแล้วนะคะ ดังนั้นเองนะคะเรามาดูกันต่อ เกลือและความสว่างหมายถึงอะไร มีหลายคนตีความอย่างที่พูดไปแล้วนะคะบอกว่าการเป็นเกลือและเป็นความสว่างหมายถึงการทำความดีนะคะหมายถึงว่าทำดีพูดดีคิดดีแสดงสิ่งดีต่อคนข้างนอกให้โลกได้รู้นะคะแล้วเมื่อคนทั้งปวงเนี่ยเห็นความดีสิ่งดีที่เราทั้งหลายทำนะคะเขาจะสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องคะอย่างไรก็ตามนะคะดิฉันอยากชวนพวกเราเนี่ยคิดให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง พี่น้องคะถ้าเกลือหรือความสว่างหมายถึงแค่การทำดีพูดดีให้กับสังคมรอบข้างของเราดิฉันอยากจะบอกว่าคริสเตียนเราเองอาจจะไม่ต่างจากคนในศาสนาอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าหลายๆศาสนาทุกศาสนาเลยนะคะสอนให้คน ทำดี แต่ว่าพี่น้องคะ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่8ถ้าพระองค์เป็นความสว่างของโลกและทำไมพระองค์มาตรัสใน มัทธิวบทที่5ข้อ14บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกพี่น้องคะ พระเยซูคริสต์ตอบคำถามนี้ของเรานะครับในยอห์นบทที่8ข้อที่12พระองค์บอกว่าผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต สาวกของพระเยซูนะคะมีความสว่างในตัวเพราะว่าพวกเขาอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างของโลกพี่น้องว่าคุณเป็นความสว่างของโลกเพราะว่าพระคริสต์อยู่ในตัวคุณ พี่น้องคะการที่บอกว่าคุณเป็นเกลือ การที่บอกว่าคุณเป็นความสว่างของโลกจึงไม่ใช่สิ่งที่เราพูดนะครับหรือสิ่งที่เราทำนะครับ แต่หมายถึงการที่เราเนี่ยอยู่ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะเมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสว่าจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำคำพูดนี้นะคะพระเยซูคริสต์ไม่ได้หมายถึงว่าเราเนี่ยควรจะต้องทำงานของเราเนี่ยให้เด่นชัดเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนนะคะ เพราะว่าในคำเทศนาเดียวกันนี้เองนะคะในบทที่6นะคะข้อที่14พระเยซูคริสต์บอกว่า จงระวังอย่ากระทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่นทานของท่านต้องเป็นทานลับหมายความว่าอะไร หมายความว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เน้นไม่ได้สิ่งที่เราทำแต่สิ่งที่เราเป็น ในพระเยซูคริสต์นะครับจะจุดประกายให้ทุกสิ่งที่เราทำนะครับพี่น้องคะเมื่อคนเห็นสิ่งที่เราทำนะคะพวกเขาจะสรรเสริญพระเจ้า ประเด็นก็คือความดีที่พระเยซูคริสต์ตรัสเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ หลายคนเข้าใจว่าการเป็นเกลือและเป็นความสว่างหมายถึงการทำความดีทั้งคำพูดและก็การกระทำ แต่ว่าดิฉันอยากให้เราลองคิดถึงนะคะฟังดูนะคะ นั่นเองนะครับ เชื่อหรือเข้าใจตรงกับที่มาร์ตินลูเทอร์เคยอธิบายไว้นะครับลูเทอร์อธิบายไว้นะคะแล้วก็เน้นว่าการทำความดีของพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูคริสต์ตรัสในแมทธิวบทที่ 5 ตอนนี้นะครับความดีของคริสเตียนนั้นหมายถึงการประกาศข่าวประเสริฐ ดังนั้นการทำดีในตอนนี้นะครับจึงไม่ได้หมายถึงการรับใช้ หรือการรับใช้คนอื่นด้วยความรักแบบทั่วๆไปนะคะแต่หมายถึงการประกาศเป็นพยานสอนพระคัมภีร์อย่างถูกต้องเน้นเรื่องความเชื่อเน้นการสอนให้เขารู้จัก แล้วก็ที่จะรักษาความเชื่อของตัวเองไว้ด้วยและนี่คือการทำดีนะคะที่จะสำแดงนะคะบ่งบอกให้รู้ว่าเราคือสาวกที่แท้จริงบ่งบอกให้รู้ว่าเราคือประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ที่แท้จริง พี่น้องคะ เมื่อเราเนี่ยอยู่ในจุดที่เข้มที่สุด หรือเราอยู่ในจุดที่สว่างที่สุด ผู้คนนะคะจะตอบสนองการกระทำของเราไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง พวกเขานะคะถ้าพวกเขาไม่ข่มเหงเราเพราะพระนามของพระเยซูคริสต์พวกเขาก็จะสรรเสริญพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์เหตุจากการประกาศข่าวประเสริฐของเรานั่นเอง และนั่นเองคือการทำความดีที่พระเยซูคริสต์หมายถึง นอกจากนี้นะคะเรายังพบว่า พระเยซูนะคะทรงเป็นตัวอย่างที่ดีมากในเรื่องของการที่พระองค์เนี่ยทรงสำแดงพระลักษณะของพระองค์ในฐานะพระบุตรของพระเจ้าดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์เป็นความสว่างของโลก พี่น้องคะดังนั้นเองนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่หลายๆครั้งเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระพิโรธเวลาที่พระองค์เจอความน่าซื่อใจคด จากผู้คนรอบด้าน พี่น้องว่าเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับคริสเตียนนะคะดิฉันอยากจะขยาย ในข้อที่15นะคะบอกว่าเมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในเรือนนั้นพี่น้องคะ สำคัญมากคริสเตียนต้องสำแดงตนส่องสว่างให้โลกเห็นต้องประกาศต้องเป็นพยานให้โลกรู้ว่าคุณเป็นคริสเตียนเป็นผู้ติดตามพระคริสต์เป็นคนแห่งเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ พี่น้องคะในสมัยของพระเยซูคริสต์นะครับเราพบว่ามีพระองค์เนี่ยมีสาวกหลายคน และมีสาวกอย่างนิโคเดมัสด้วยพวกเราจำได้ไหมคะนิโคเดมัสแอบมาหาพระเยซูคริสต์ตอนกลางคืน และพระเยซูก็มีสาวกลับด้วยนะครับอย่างโยเซฟชาวอาริมาเธียพระคัมภีร์บันทึกว่าโยเซฟชาวอาริมาเธียมาช่วยพระองค์นะครับในการที่จะเอา พระศพของพระองค์เนี่ยไปฝัง และในพระธรรมยอห์นนะครับอัครทูตยอห์นนะครับครั้งหนึ่งเคยตั้งข้อสังเกตไว้นะครับในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่12ข้อ42ถึง43นะครับยอห์นบอกไว้ว่า อย่างไรก็ดีแม้แต่ในพวกเจ้าหน้าที่เองก็มีหลายคนวางใจในพระองค์แต่พวกเขาไม่ยอมรับพระองค์อย่างเปิดเผยเพราะกลัวพวกฟาริสีเขากลัวว่าจะถูกขับออกจากธรรมศาลาเพราะว่าพวกเขารักการชมของมนุษย์มากกว่าการชมของพระเจ้า พี่น้องครับปัจจุบัน เรายังพบคนที่มี หน้าซื่อใจคด แล้วเราก็ยังพบอีกหลายหลายคนที่ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดแต่ว่าการกระทำของเขากลับปฏิเสธพระเยซูพี่น้องคะพระเยซูคริสต์ทรงประสงค์ให้สาวกแท้ของพระองค์นะครับส่องสว่างคือสำแดงตนไม่ปิดบังไว้พี่น้องคะ นี่อยากจะยกตัวอย่างเพื่อที่เราจะเข้าใจมากขึ้น ที่อเมริกานะคะมีกฎหมายบอกว่าคริสเตียนเนี่ยจะพูดเรื่องพระเจ้าหรือจะประกาศเรื่องของพระเจ้าเนี่ยในโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ แต่มีครูคนหนึ่งนะคะเป็นครูพยาบาลเมื่อเธอรู้ว่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งของเธอเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งร้ายนะครับเธอเองนะครับกลุ้มใจมากนะครับและเธอรู้ว่าเด็กคนนี้นะครับสิ่งที่เด็กคนนี้ต้องการมากที่สุดก็คือความสว่างของโลกนี้นะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเธอเองในฐานะลูกจ้างของรัฐนะครับเธอเนี่ยถูกห้ามไม่ให้ประกาศไม่ให้พูดเรื่องพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะเธอกลุ้มใจมากเธอก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับกลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรฟัง พี่น้องคะกลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรนะครับหนุนใจเธอว่า ถ้าพวกเขาสั่งให้เธอเนี่ยหยุดพูดในพระนามพระเยซูนะครับ พวกเขาหนุนใจเธอว่าให้พูดต่อไป พี่น้องคะ พวกเขาอธิษฐานขอความกล้าหาญให้เธอนะคะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเธอและสุดท้ายเธอตัดสินใจนะคะเธอกล้าเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์กับเด็กนักเรียนของเธอคนนี้ และเด็กคนนี้ก็รับเชื่อนะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะครูอีก2คนนะคะก็แอบได้ยินตอนที่เธอเป็นพยานกับเด็กคนนี้ด้วย พี่น้องว่าปัจจุบันนางพยาบาลครูพยาบาลคนนี้นะคะก็ยังไม่ได้ถูกไล่ออกนะคะไม่ถูกลดตำแหน่ง แต่สมมุติว่าเธอโดนนะคะ เธอบอกว่าอะไรรู้ไหมคะเธอบอกว่าถ้าเธอโดนนะคะมันก็คุ้มกับการที่เด็กคนนี้ได้ไปสวรรค์ พี่น้องคะพูดให้ง่ายขึ้น ครูพยาบาลคนนี้นะคะเธอได้สำแดงความเป็นเกลือเป็นความสว่างไม่ใช่ความดีความมีเมตตาที่เธอทำกับโลกกับชุมชนแต่เธอเป็นเกลือเป็นความสว่างหรือความดีในที่นี้นะคะก็คือการที่เธอเป็นพยานอย่างซื่อสัตย์ ในการที่จะพูดเรื่องของพระเยซูคริสต์ประกาศเรื่องความรอดให้กับคนอื่นได้รับรู้พี่น้องคะเพราะว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลก ที่อยู่ในตัวเราและเป็นคนที่เป็นผู้ที่ทำให้เราเป็นทูตของพระองค์อย่างแท้จริงพี่น้องคะดังนั้นเองเราจะไม่ปิดบังข่าวประเสริฐจากโลกนี้อย่างแน่นอน สรุปแล้วนะคะความเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลกในที่นี้ในคำเทศนาจึงบนภูเขา กำลังพูดถึงคุณลักษณะการเป็นประชากรของแผ่นดินสวรรค์หรือการเป็นสาวกแท้ จึงหมายถึงการสอนเรื่องความเชื่อสอนให้รู้ว่าข่าวประเสริฐคืออะไรพระเยซูคริสต์คือใครสอนเขาเสริมสร้างเขาและให้เขารู้จักที่จะรักษาความเชื่อของเขาสรุปสิ่งเหล่านี้ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐประกาศพระกิตติคุณพูดเป็นพยานต่อคนทั้งปวงในโลกนี้นั่นเอง การทำดีเช่นนี้นะคะจึงจะเป็นการสำแดงตนว่าเราเป็นสาวกแท้ว่าเราเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับคำเทศนาบนภูเขาข้างหน้าเราจะขึ้นตอนที่2นะคะที่ว่าด้วยเรื่องคำสอนในแผ่นดินสวรรค์นะคะหากพี่น้องมีคอมเมนต์มีคำถามนะคะก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาได้นะคะในหน้า Facebook เลยนะคะเพื่อที่เดียนมีโอกาสก็จะได้มีโอกาสที่จะลงไปตอบวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ